สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ความรัก ของชาวกุมภ์นะคะ เป็นดวงปักษ์แรกของเดือนเมษายนนะคะ 1-15 เมษายน ปี 65 นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายโดยการเปิดพลังงานตัวตนของชาวกุมภ์นะคะ แล้วก็ ตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะ เมย์อธิบายฟังนิดนึงนะคะว่าดวงทั่วไปเนี่ยเมย์จะเปิดให้สำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะ ถ้าเกิดว่าคุณโสดนะคะ โสดสนิทหรือว่า คุณรอรักเก่าอยู่นะคะ เลิกกันแล้วเนี่ย แต่ว่ายังรออยู่เนี่ย มีดวง สถานะนะคะ คนโสดสนิทแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะ อยากให้ดูดวงตามสถานะนะคะ มันจะได้แม่นยำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย พลังงานนะคะของคุณ3ใบนะคะ พลังงานนะของคนที่คุณดิวอยู่ด้วย3ใบข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวมีเช็คท้ายสำหรับให้ โอ้ ได้ The Lover นะคะ มี Knight of Wands กับหัว King of Swords กับหัว 9ถ้วยกับหัว ความเป็นคู่กันมีนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นไปได้ แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่อง การใจร้อนทิฐิต่างๆนะคะ การเอาแต่ใจหรือว่าอาจจะหมายถึงยังมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยังทำตัวเหมือนคนโสดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าแฟนอาจจะไม่พอใจนะคะ อันนี้เมย์ไม่ฟันธงเป็นฝ่ายไหนนะคะ แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะมีคนที่แอบดื้อนะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็ไพ่9ถ้วยขึ้นมากับหัวเนี่ยก็คือสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนของตัวเอง ในที่นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเจ้าชู้เสมอไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องดื้อเรื่องอื่นนะที่เห็นไม่ตรงกันนะคะ สิ่งที่แฟนไม่ชอบไปทำแล้วไปทำอะไรแบบนี้นะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานคุณ7เหรียญ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ Page of Swords ที่กลับหัว คุณช่วงนี้คุณมีความอดทนกับอะไรบางอย่างสูงมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักเสมอไปนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออ่านยากนิดนึง บางท่านอาจจะมี เรื่องต้องอดทนเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปของชีวิตนะคะ สภาพแวดล้อมต่างๆ การงานนะ อาจจะมีงานที่เยอะหรือว่ามีปัญหานะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณไม่ค่อยมองโลกในแง่ดีเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าอาจจะพยายามบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แต่ว่าลึกๆแล้วมีความกังวลอยู่นะคะไพ่ Page of Swords เนี่ยหมายถึงอาจจะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตบางอย่างที่อาจจะลงมือทำหรือกำลังเริ่มลงมือทำนะคะ เป็นไปได้เป็นความเครียดอยู่ลึกๆเนาะ ถ้าเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงไม่มองว่าถึงแม้คุณจะ รู้นะคะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆมีความจริงใจแล้วคุณเองก็รักเขาแล้วก็อยากที่จะอยู่เขาตลอดไปแต่ว่าในใจยังแอบมีกังวลนิดๆนะคะยังมี เครื่องหมายคำถามนะคะคือคนคนนี้อาจจะยังมีอะไรที่ไม่ได้โดนใจคุณ 100% นะคะหรือว่าคุณอาจจะไม่แน่ใจตัวเองก็ได้สำหรับใครที่ยังโสดยังไม่มีสถานะเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าไม่แน่ใจว่าอยากจะสละโสดหรือยังหรืออะไรแบบนี้นะคะส่วนคนที่แต่งงานกันแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันนานแล้วก็อาจจะมีนิสัยบางอย่างที่ยังเข้ากันไม่ได้นะทำให้เรารู้สึกไม่แน่ใจบ้างในบางครั้งแต่มันก็ยังไม่ได้เอาชนะนะคะความรู้สึกรักนะคะหรือว่าความผูกพันที่คุณสองคนนั้นมีแล้วก็คุณก็มีความอดทนด้วยนะคะต่อให้แฟนดื้อก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าเอาความรักเป็นที่ตั้งเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็อาจจะเหมือนขึ้นมาเตือนเหมือนกันว่าอย่ามองคนรักในแง่ลบมากเกินไปนะคะหรือว่าอย่ามองสถานการณ์อะไรในแง่ลบมากเกินไปเนาะทีนี้เรามาดูฝ่ายเขาบ้าง Eight of Swords นะคะ2คทาแล้วก็ไพ่4ดาบนะคะ ช่วงนี้แฟนอาจจะดูชิลๆนิดนึงนะคะเขาอาจจะไม่ค่อย active นะคือ4ดาบเนี่ยมันหมายถึงคนที่เหมือนพักผ่อนนะคะคนที่อาจจะมีปัญหาแหละแต่ว่าตอนนี้ขอเบรกก่อนนะคะยังไม่อยากเผชิญกับปัญหาอะไรบางอย่างนะเรื่องของความสัมพันธ์เมย์ก็มองว่าเขาอาจจะไม่ได้ active เท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ได้แบบใช้เวลาร่วมกับคุณแล้วก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มัน active มี passion อะไรแบบนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากอยู่กับตัวเองนะอาจจะมีปัญหาส่วนตัวก็ได้นะคะในบางคู่นะถ้าเกิดว่ายังเป็นคนที่คบหาดูใจกันเขาอาจจะมีเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการแล้วก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์นะคะอาจจะห่างเหินนิดหน่อยแต่อย่างไรก็ตามสำหรับเขานะ คุณคืออนาคตนะคะยังมีคุณอยู่ร่วมในอนาคตของเขาเสมอนะคะแล้วก็มี Eight of Swords เนี่ยเมย์มองว่าเดี๋ยวจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะทางฝ่ายเขาอะนะที่มันเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ อาจจะไม่ใช่เรื่องระหว่างคุณสองคนโดยตรงแต่ถ้าเขาตัดสินใจตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อเรื่องของคุณสองคนนะคะหรืออาจจะหมายถึงข่าวดีที่เขากำลังรอคอยก็ได้นะแต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามเท่าที่เมย์ดูหน้าไพ่เนี่ยปัญหาจุกจิกเนี่ยนะไม่ได้ทำให้คุณสองคนต้องแตกหักนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คิดลบบ้างนะคะในช่วงของต้นเดือนแต่ว่ายังไงความสัมพันธ์ยังคงอยู่แล้วก็ยังมั่นคงอยู่นะยังมีอนาคตร่วมกันอยู่นะคะหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะแจ้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะหรือว่าบทสรุปให้นะ ต้องระมัดระวังนะคะ อย่างที่บอกเลยนะ ต้นคลิปบอกว่าต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็อาจจะมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ดื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ควบคุมตัวเองนะคะ ฝ่ายที่ทำตัวแต่ใจเนี่ย มีโอกาสที่จะทะเลาะกันนะ แล้วก็ปัญหาตรงนี้เมย์มองว่าเป็นปัญหาเก่าๆนะคะ เรื่องเก่าๆกลับมาสร้างปัญหาอะไรแบบเนี้ยนะ ไพ่10ดาบขึ้นมากับหัวแปลว่าปัญหาเก่ามันจะไม่จบนะคะ ในช่วงของต้นเดือนนี้ แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่แอบทำอะไรที่ไม่โอเคอะนะ หรือว่าดื้ออะค่ะ ทำอะไรในสิ่งที่แฟนไม่เห็นด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการเจ้าชู้ก็ได้ มีบุคคลที่3ก็ได้แล้วแต่ทำให้ความสัมพันธ์ก็สั่นคลอนได้พอสมควรเหมือนกัน ถ้าคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์คุณมีปัญหานะเมย์ก็อยากจะแนะนำว่าอย่าทำอะไรออกนอกลู่นอกทางแล้วกันนะคะ ไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะ ไม่ฟันธงนะว่าเป็นคุณกุมหรือว่าเป็นคู่ของคุณนะคะ มีไพ่8เหรียญที่กลับหัวด้วยนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันหยุดชะงักลงนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะแต่อย่างไรก็ตามคุณสองคนอ่ะยังอยากไปต่อนะคะ แต่ว่า มันจะทำให้เกิดการขัดแย้งเปล่าๆนะคะ มันไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก็อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรละกันนะคะ นี่ไพ่ขึ้นมาเตือนจริงๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณเลือกนะคะ มีไพ่ The Winner นะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เคสนะคะ อย่างที่เมย์บอกเลยว่า อาจจะเป็นคุณกุมหรือว่าแฟนของคุณก็ได้ที่ดื้อนะเดือนนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อีกคนนึงจะให้อภัยได้ แล้วก็ยังไปต่ออยู่ดีนะคะ แต่ป้องกันไว้ก่อนก็คืออย่าดื้อดีกว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องทะเลาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ Oracle นะ Calling in your soulmate นะคะ Legend Factor Honeymoon คิดบวกเข้าไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มีความแตกต่างกัน ความคิดต่างกัน อยู่ไกลกันนะคะ ไอ้เรื่องความแตกต่างหรือปัญหาระหว่างคุณสองคนเนี่ย เมย์อยากจะแนะนำตามหน้าไพ่เนี่ยนะว่า ควรจะส่งพลังด้านบวกเท่านั้นนะคะ positive เท่านั้นไปหาคนที่เรารักนะคะ Calling your soulmate ในที่นี้เนี่ยก็คือว่า เราอย่าไปคิดอะไรที่เรากลัวว่าเขาจะทำไม่ดีอ่ะ อย่าไปคิดแบบนั้นบ่อยๆ ให้คิดแต่ว่าเขาเป็นคนที่ดี เขาเป็นแฟนที่ดี เป็นสามีหรือภรรยาที่ดีสำหรับเรานะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณได้รับ พลังงานด้านบวกกลับคืนมาจากเขานะคะ ตรงกันข้ามถ้าเราส่งพลังงานด้าน negative ไปเนี่ย เขาก็จะมี negative กลับมาหาเรานะคะ ซึ่งมันไม่ดีเนาะ ถ้าคุณสามารถที่จะ ลดความกังวลใจหรือว่าลดความแตกต่างแตกแยกทางความคิดของคุณสองคนได้นะคะ อนาคตเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครมีปัญหาความสัมพันธ์แบบช่วงนี้เบื่อหน่ายกันอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเนี่ย อนาคตก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมานะคะทำให้ความสัมพันธ์มันดีนะคะ ตอนนี้ถ้าอยู่ห่างกันแล้วดีที่สุดก็ทำอย่างนั้นไปก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าส่งพลังงานด้านลบไปให้แฟนเด็ดขาดนะ Angel Answer นะคะ ใครมีคำถามก็ เชิญตั้งคำถามในใจได้เผื่อหน้าไพ่ตรงนี้จะตอบคำถามคุณได้นะคะ Don't stop นะคะ Peaceful restoration Listen to your intuition นะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งนั้นคุณทำแล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าด้านไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ทำอย่างนั้นต่อไป ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ต้องใช้เหตุผลมาก ใช้หัวใจนะคะในการตัดสิน แล้วก็ peaceful restoration อย่างที่บอกนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้จะสามารถ ตกลงกันได้นะคะ ยังไงก็จะมีการที่คนสองคนได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็หาทางออกร่วมกันแบบสงบนะคะ คงไม่มีคู่ไหนหรอกที่จะต้องเลิกลานะ เท่าที่เมย์ดูตามหน้าไพ่นะคะ ยกเว้นว่าคุณเลือกเองนะ แต่ว่าพลังจักรวาลให้มาเป็นพลังบวกนะคะ ยังไงก็รับพลังงานบวกเอาไว้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะชาวกุมภ์นะคะ ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ใครสนใจหินมงคลก็ติดต่อได้นะคะ LINE ชโย _stone นะคะ ขอดูรูปสินค้านะคะ ขอปรึกษาก็ได้หรือว่าให้ออกแบบหินนะคะสำหรับคุณโดยเฉพาะก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองแอดไลน์มานะคะเมย์ยินดีคำปรึกษาค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ